สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 1 เมษายน 2556 กับคุณธาริกาแก้วขาว และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2556 ทางด้านทีมอุบล UMT เฉือนชนะสกลนคร FC 1-0 ในฟุตบอลดิวิชั่น 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และเกียรติสุรนนท์จัดประกวด Miss KSN Lady Boy ค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าวันข้าราชการพลเรือนตรงกับวันที่เท่าใด มี 2 ตัวเลือกคือข้อ 1 นะคะ 31 มีนาคมของทุกปี ข้อ 2 1 เมษายนของทุกปีค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธี ถวายพานพุ่มเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าค่ะ วันที่ 31 มีนาคม 2556 ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำข้าราชการเหล่าหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชน ประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงบ้านเมืองทั้งในด้านการศาสนา การศึกษาและอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างยิ่งทางราชการ ถือเป็นวันสำคัญของชาติ เพื่อให้รัฐบาลและประชาชนชาวไทย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข และพัฒนาให้ชาติไทยมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน รวมทั้งด้านการเมืองการทหารที่ทรงทำนุบำรุงและสามารถรักษาความเป็นชาติอธิปไตยไว้ได้ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตล่วงเลยมา 43 ปี พระองค์ก็ยังได้ทรงโปรดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ถุงเงินแดงขออภัยค่ะเงินถุงแดงไว้เพื่อประโยชน์แก่แผ่นดินและเงินจำนวนนี้สามารถใช้กอบกู้เอกราชในดินแดนบางส่วนและรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2556 เพื่อยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติและผลปฏิบัติงานดีเด่นค่ะ วันที่ 31 มีนาคม 2556 ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการจัดงานวันข้าราชการพลเรือน พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2555 เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 เมษายนของทุกปี ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบทบาทและหน้าที่ของข้าราชการในการเป็นผู้ให้บริการเสียสละ และอุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม เพื่อให้ข้าราชการได้ตระหนักถึงเกียรติหน้าที่สามัคคีซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคุณสมบัติของข้าราชการอันจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ทัศนคติของประชาชนที่มีต่อข้าราชการให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เพื่อเผยแพร่ผลงานใหม่ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชน เพื่อยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติและผลปฏิบัติงานดีเด่น รวมถึงการเผยแพร่เกียรติคุณข้าราชการดีเด่นให้ปรากฏ อันจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้ข้าราชการกระทำความดีตลอดไป สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ได้รับคัดเลือกข้าราชการดีเด่นระดับประเทศจำนวน 4 คน ซึ่งเดินทางไปรับเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติจากนายกรัฐมนตรีและบันทึกประวัติในหนังสือที่ระลึกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2556 ณ กรุงเทพมหานคร และมีผู้ที่ได้รับคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2555 จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 23 คน
ส่วนทางด้านบริษัท ING ประกันชีวิตจำกัดสาขาอุบลราชธานีเปิดที่ทำการแห่งใหม่ให้มีความอลังการพรั่งพร้อมทุกด้านค่ะ วันที่ 31 มีนาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกานางมันธนาสุทธิวรชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเป็นประธานในการจัดงานฉลองเปิดที่ทำการแห่งใหม่ของบริษัท ING ประกันชีวิตจำกัดสาขาอุบลราชธานีที่มีความอลังการพรั่งพร้อมทุกด้านเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เอาประกันประชาชนทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีและละแวกใกล้เคียงได้รู้จักที่ทำการสาขาแห่งใหม่ของบริษัทและเป็นการบ่งบอกถึงความมั่นคงของบริษัทรวมทั้งสร้างความมั่นใจในการบริการอย่างมืออาชีพที่จะมอบให้กับผู้เอาประกันอย่างถาวรตลอดไป ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่บริษัท ING ประกันชีวิตจำกัดได้กำเนิดขึ้นในประเทศไทยสาขาอุบลราชธานีถือเป็นสาขาที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของบริษัททั้ง 34 แห่ง ในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของผลการผลิตจากทีมงานที่แข็งแกร่งซึ่งสาขาอุบลราชธานีเป็นสาขาที่มีผลผลิตมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของระดับภูมิภาคและเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ ING ประกันชีวิตจำกัดประเทศไทยเริ่มดำเนินการเมื่อปีพ.ศ. 2541 และเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของประเทศไทยจากการรวมแนวคิดธุรกิจ ประกันระดับโลกของ ING Group ที่ประสานความเข้าใจในวิถีชีวิตของคนไทยของผู้บริหารโดยผู้บริหารและดำเนินงานโดยผู้เชี่ยวชาญในด้านการเงินและธุรกิจประกันชีวิตอย่างแท้จริงมีพนักงานมากกว่า 400 คนปฏิบัติงานในสำนักงานสาขารวมกว่า 40 แห่งทั่วประเทศ บริษัท ING ประกันชีวิตจำกัดให้บริการด้านการวางแผนการเงินและนำเสนอการสร้างความมั่นคงทางการเงินแก่ประชาชนชาวไทย ING ประกันชีวิตสร้างสรรค์บริการใหม่ๆด้วยกรมธรรม์ที่หลากหลายทั้งกรมธรรม์ประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลประกันทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนและประกันเพื่อการเกษียณอายุราชการเป็นกรมธรรม์ต่างๆเหล่านี้ได้รับการออกแบบเพื่อให้ความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้าแต่ละราย ING ประกันชีวิตดำเนินธุรกิจโดยให้บริการด้วยมาตรฐานระดับสูงสุดดังที่ดำเนินการในระดับนานาชาติ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเปิดสถานเสริมความงาม Skin to You Aesthetic Clinic สาขาอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2556 เวลา 10:30 น.นางมันธนาสุทธิวรชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดสถานเสริมความงาม Skin to You Aesthetic Clinic สาขาอุบลราชธานี ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 3401/3 ถนนสุริยาต อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีแพทย์หญิงปิยพรแสงแก้ว และคุณปิยรัตน์ผู้จันทร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณ และผู้บริหารคลินิกดังกล่าวให้การต้อนรับ โดยทาง Skin to You Aesthetic Clinic ยินดีให้คำปรึกษาปัญหาผิวพรรณพร้อมรับตรวจสภาพผิวฟรีสำหรับการบริการของทางคลินิกซึ่งเปิดให้บริการหลายอย่าง เช่น การแก้ปัญหาฝ้าอย่างตรงจุด โดยการเพิ่มเซลล์ที่สมบูรณ์ ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมาสดใส การบำบัดผิวย้อนวัยให้ผิว แก้ปัญหาผิวพรรณ ฝ้ารวมทั้งริ้วรอยความเหี่ยวย่น จุดด่างดำที่เกิดจากสิว ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวที่ทำงานผิดปกติในระยะยาวต้นตอของการเกิดฝ้า บำรุงลึกในชั้นเซลล์ผิวด้วยสารจากธรรมชาติ ปลอดภัยและเห็นผลอย่างชัดเจน โดยทำการรักษาต่อเนื่องสัปดาห์ละ1ครั้ง อย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ นอกจากนี้ยังให้คำปรึกษาพร้อมกับการรักษาผิวพรรณ การลดสัดส่วนและปัญหาเส้นผมด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการและเครื่องมือที่ทันสมัย ทั้งนี้หลังจากทำพิธีเปิดสถานเสริมความงามอย่างเป็นทางการแล้วนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและแขกผู้มีเกียรติได้เข้าเยี่ยมชมสถานเสริมความงามพร้อมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยและร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่ทางคลินิกอีกด้วย
ทีมอุบล UMT FC เฉือนชนะสกลนคร FC ในฟุตบอลดิวิชั่น 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ การแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนัดที่ 7 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2556 ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ทีมเจ้าบ้านพยัคฆ์ร้ายลำน้ำมูลอุบล UMT FC แข่ง 6 นัดมี 13 คะแนน อันดับที่ 4 ของตาราง รับการมาเยือนของทีมสกลนครเมืองไทย FC แข่ง 6 นัดมี 8 คะแนน อันดับที่ 9 ของตารางการแข่งขันครึ่งแรกเกมส่วนใหญ่จะอยู่ที่กลางสนาม ทีมเจ้าบ้านมีโอกาสลุ้นประตูครั้งเดียวทำให้จบการแข่งขันครึ่งแรกเสมอกัน0-0 การแข่งขันในครึ่งหลังทั้งสองทีมเปิดเกมรุกเข้าหากัน และตัดเกมด้วยการทำฟาวล์ก่อนจะหมดเวลา 90 นาที อภิชาติขวาวงศากองหลังทีมอุบล UMT FC ได้ใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงต้องออกจากสนามทำให้เหลือผู้เล่น 10 คน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บอุบล UMT FC ได้ประตูชัยจากการโมงของเดวิดสร้างนานอก จบเกมทีมอุบล UMT FC เฉือนเอาชนะทีมสกลนครเมืองไทย FC 1-0 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ และขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับ 2 ของโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แข่ง 7 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 16 คะแนน
เกียรติสุรนนท์จังหวัดอุบลราชธานีจัดการประกวดสาวประเภท 2 Miss KSN Lady Boy รอบชิงชนะเลิศค่ะ วันที่ 30 มีนาคม 2556 เวลา 18 นาฬิกา บริษัทเกียรติสุรนนท์อุบลราชธานีจัดงานประกวดสาวประเภท 2 Miss KSN Lady Boy ที่อุบลสแควร์ดำเนินงานโดยท้าวอนุชิตลีลาสง่างาม หลังจากที่ได้คัดเลือกสาวประเภท 2 ไปในรอบที่แล้วมีสาวประเภท 2 ที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด 20 คน เพื่อมาชิงตำแหน่ง Miss KSN Lady Boy อุบลราชธานี ที่มีเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท ซึ่งสาวประเภท 2 ทั้ง 20 คนที่เข้าประกวด ต่างแต่งตัวอย่างอลังการด้วยชุดแฟนซีแบบฟรีสไตล์ออกมาแนะนำตัว ซึ่งเกณฑ์ในการตัดสินคือต้องมีความสวยโดดเด่นของรูปร่างหน้าตา ความสวยเลิศอลังการของชุดแฟนซีแบบฟรีสไตล์มีบุคลิกลีลาการเดินประกอบซาวเหมาะสม ยิ้มสวยอารมณ์ดี โดยผลการประกวดสาวประเภท 2 Miss KSN Lady Boy ผู้ที่คว้าตำแหน่ง Miss KSN Lady Boy ประจำอุบลราชธานี คือหมายเลข 14 ได้รับรางวัลเป็นเงิน 20,000 บาท พร้อมมงกุฎและถ้วยรางวัล อันดับที่ 2 คือหมายเลข 13 และอันดับที่ 3 คือหมายเลข 4
หลวงจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน รุ่นที่ 4 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระครูวิราชกิจจานุพนุขออภัยค่ะ พระครูวิราชกิจจาธรเจ้าวาดวัดหลวงได้กล่าวว่าวัดหลวงจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 4 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมายุ 85 พรรษา ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 5 เมษายน 2556 โดยสามเณรที่เข้ารับการบรรพชากำลังศึกษาอยู่ระหว่างชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวนประมาณ 50 รูป วัดหลวงได้ร่วมกับหน่วยงานราชการจัดให้มีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้น เพื่อน้อมนำบุญกุศลคุณงามความดีที่เกิดจากการบรรพชาครั้งนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมายุ 85 พรรษา และเยาวชนที่ได้รับการบรรพชาจะได้รับการอบรมคุณงามความดีด้านคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและช่วยส่งเสริมให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปนับว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับเยาวชนที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนในช่วงปิดการศึกษาได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปฏิบัติธรรมฝึกฝนอบรมตนเพื่อน้อมนำบุญกุศลคุณงามความดีที่เกิดจากการบรรพชาครั้งนี้เทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้พัทยาน้อยหรือทะเลสาบอีสานอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ วันที่ 31 มีนาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกา บรรยากาศการท่องเที่ยวทางน้ำที่พัทยาน้อยหรือทะเลอีสานใต้ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชายหาดอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีประชาชน ชาวอุบลราชธานีรวมถึงนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาเล่นน้ำคลายร้อนเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ร้านค้าที่ตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้กว่า 30 ร้าน มีการค้าขายเป็นไปอย่างคึกคักนอกจากนี้ยังมีการให้บริการเจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท และห่วงยางไว้บริการนักท่องเที่ยว นางวิไลลักษณ์เพ็งสุขหนึ่งในเจ้าของร้านอาหารที่ทะเลน้อยแห่งนี้กล่าวว่า ตั้งแต่เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งอากาศร้อน เริ่มมีประชาชนชาวอุบลราชธานีรวมถึงนักท่องเที่ยว เดินทางมาเล่นน้ำ ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์จะคึกคักมาก ส่วนอาหารที่ขายดีเป็นพิเศษ อาทิ กุ้งเต้น ทอดปลาเนื้ออ่อน และอาหารประเภทต้มปลา เนื่องจากปลาที่นี่มีความสด เมื่อนำมาทำเมนูอาหารมีรสชาติกลมกล่อม ซึ่งนักท่องเที่ยวชื่นชมมากสำหรับในช่วงสงกรานต์ปีนี้ตนคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่พัทยาน้อยเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้มาพักผ่อนหย่อนใจคลายร้อนแล้ว ยังได้ทานอาหารที่อร่อยพร้อมเดินทางได้จับจ่ายซื้อของยังด่านพรมแดนช่องเม็กอีกด้วย
ในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะต้นไม้ต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งสีเหลืองสวยงามค่ะ ในช่วงฤดูร้อนต้นราชพฤกษ์จะออกดอกสะพรั่งทั้งต้นช่อดอกมีรูปทรงสวยงามสีเหลืองอารามเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติรวมทั้งเป็นสีเดียวกับวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ความงามของช่อดอกและความหมายที่ดียังถูกจำลองแบบประดับไว้บนอินทนูของข้าราชการพลเรือนอีกด้วยคนไทยในสมัยโบราณเชื่อว่าควรปลูกต้นราชพฤกษ์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่อยู่อาศัยเพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณซึ่งความเป็นจริงคือทิศดังกล่าวจะได้รับแดดจัดตลอดช่วงบ่ายจึงควรปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อให้ลดความร้อนและทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นและยังมีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ประจำบ้านจะช่วยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในปีพ.ศ. 2506 มีการประชุมเพื่อกำหนดสัญลักษณ์ต้นไม้และสัตว์ประจำชาติเป็นครั้งแรกโดยกรมป่าไม้ได้เสนอให้ต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนไม้มงคลที่มีประโยชน์และรู้จักกันอย่างแพร่หลายเป็นต้นไม้ประจำชาติสำหรับสัตว์ประจำชาติคือช้างเผือกสัตว์ที่มีคุณค่าเกี่ยวข้องกับประเพณีไทยและประวัติศาสตร์ไทยมาอย่างยาวนานการเสนอครั้งนั้นไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยจึงมีหลากหลายตั้งแต่สถานที่สำคัญที่คนไทยคุ้นเคยและพบเห็นบ่อยเช่นพระปรางวัดอรุณเรือสุพรรณหงส์ดอกบัวดอกมะลิดอกพุทธรักษาแมวไทยเช่นเดียวกับต้นราชพฤกษ์และช้างเผือกยังคงถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติตลอดมา และปีพ.ศ. 2530 มีการส่งเสริมให้ปลูกต้นราชพฤกษ์อีกครั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบโดยมีการส่งเสริมให้ปลูกต้นราชพฤกษ์ทั่วประเทศจำนวน 99,999 ต้นทุกวันนี้จึงมีต้นราชพฤกษ์อยู่มากมายทั่วประเทศไทย
ตลาดกกยางใหญ่ที่ตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ตลาดขายอาหารพื้นบ้านอีสานที่ใกล้ตัวเมือง เดินทางสะดวกสบายและได้ของที่ถูกใจค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2556 ผู้สื่อข่าวรายงานการซื้อขายที่ตลาดกกยางใหญ่ตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายกฤษรัตนชัยทองเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด ให้จัดตั้งตลาดกกยางใหญ่เพื่อให้เป็นตลาดขายสินค้าภายในตำบลกุดลาด เช่น สินค้าการเกษตร อาหาร ผลิตภัณฑ์จากชุมชน และสินค้าอื่นๆ ภายในตำบล ซึ่งเปิดให้จองฟรี โดยให้บรรดาผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนนำสินค้ามาขายเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น โดยไม่ต้องเสียค่าแผงในการขาย และในอนาคตต่อไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด จะปรับปรุงถนนหน้าตลาดให้ได้มาตรฐาน พร้อมเป็นที่จอดรถที่ผ่านไปมาเพื่อความปลอดภัย สำหรับสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขาย มีหลากหลายประเภท มีทั้งอาหารสุกพร้อมรับประทาน และอาหารสดที่ต้องนำไปปรุงที่บ้าน เช่น ปลาจากแม่น้ำมูล ของป่านานาชนิดที่หาได้ตามฤดูกาล เช่นช่วงหน้าร้อนจะมีแมงกินูน กิ้งก่า กบเขียดและไข่มดแดงเป็นต้น ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มนำสินค้ามาวางขายตั้งแต่เช้าถึง1 ทุ่ม หากต้องการซื้อของป่าดังกล่าว ก็สามารถมาซื้อได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ทั้งนี้ตลาดแห่งนี้ถือเป็นตลาดที่ขายแหล่งอาหารตามฤดูกาลและอาหารท้องถิ่นอีสานที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ประชาชนที่เลิกงานสามารถแวะมาซื้ออาหารพื้นบ้าน ไปประกอบอาหารที่บ้านได้ตามต้องการ สะดวกสบายและได้อาหารอร่อยที่ถูกปากอีกด้วย
ส่วนทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตือนประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในช่วงวันที่ 1-2 เมษายนนี้ค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2556 เวลา 13:30 น.ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายงานลักษณะอากาศเตือนประชาชนในภาคอีสานให้รับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ โดยระยะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยมีลมตะวันตกขออภัยค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งอันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของประเทศไทยในช่วงวันที่ 1-2 เมษายนนี้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงในช่วงนี้ไว้ด้วย
ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 120 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 120 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 120 บาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ 100 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 150 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 75 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ120 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคา 115 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 100 บาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 40 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 55 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 45 บาทค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง 20% ของพื้นที่และมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ 39 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:52 น.ค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ สถาบันภาษาและการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดโครงการอบรมภาษาต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และทักษะภาษาต่างประเทศในด้านการฟัง การพูด การอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น จำนวน 30 ชั่วโมง ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2556 เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ สถาบันภาษาและการศึกษานานาชาติ โทรศัพท์ 045-352-000 ต่อ 3220 และ 3221 เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญชมการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลราชธานีคัพประจำปี 2556 ในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2556 ซึ่งมีการจัดการแข่งขันจำนวน 2 ชนิดกีฬาได้แก่ กีฬาบาสเกตบอลชายและกีฬาฟุตซอลชาย ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬาบาสฟุตซอลทุ่งศรีเมือง ขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาได้ตามวันและเวลาข้างต้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี โทร 045-246-060-4 ต่อ 129 หรืออาจารย์เสรีทองเลิศ โทร 0889468946 วัดมหาวนารามขอเชิญประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมพิธีสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลงประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 26 เมษายน 2556 ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับกิจกรรมสำคัญภายในงานประกอบด้วย พิธีอัญเชิญน้ำสรงพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีสรงน้ำปิดทองพระเจ้าใหญ่อินแปลง เทศมหาชาติ ขบวนแห่พระเวสสันดรจากวัดหลวงมายังวัดมหาวนาราม พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และการทำบุญบำเพ็ญกุศล ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุ และผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการสำรองโลหิตไว้สำหรับให้การช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีต่างๆ จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ กลุ่มงานเวชศาสตร์บริการโลหิตชั้น 2 อาคารหม่อมเจียงคำ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ทุกวันในเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045244973 ต่อ 1586
ค่ะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามไปว่าวันข้าราชการพลเรือนตรงกับวันที่เท่าใดของทุกปีสำหรับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 ค่ะวันที่ 1 เมษายนของทุกปีนะคะวันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะติดต่อรับของรางวัลนั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้ 2 ที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาและก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV ค่ะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com
ค่ะรวมถึงติดตามโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่ www.facebook/rtv001 ค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนรวมทั้งทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ